กราบสวัสดีทุกท่านชาว eFootball ด้วยแล้วกันนะครับ มาครับทุกคนคลิปนี้ครับ จะมาเปิดแพ็ค POTW ครับนี่ครับ โอ้โห พูดปุ๊บมาปั๊บครับแพ็ค Worldwide ครับ โอ้โห ผมบอกเลยแพ็คนี้อย่าพลาด เป็นอันขาดนะครับ ไม่ว่าด้วยประการใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ดูครับเออร์ลิงฮาแลนด์เขากลับมาแล้วครับร่างนี้ครับหายไปนานมากครับฮาแลนด์นะ ร่างนี้เป็น Fox in the Box นะครับทุกคนก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรกันเยอะนะครับสำหรับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับรู้พิษสงเขาอยู่แล้วนะ เอาเรื่องนะครับ และนี่ครับตัวต่อมาครับ ไอ้หนูจูดเบลครับมาอีกแล้วครับจูดเบอร์ลิงแฮมนะครับโอ้โห AMF เป็น hole player ครับทุกคนผม หวังว่าร่างนี้คงจะต้องมาแล้วนะครับสำหรับ จูดเบอร์ลิงแฮมนะครับดู very high ครับ ฟอร์มแบบ สม่ำเสมอแล้วนี่ครับดีแคไลท์ครับโอ้โหดูแต่ละตัวครับ box to box ครับ อังกฤษส่งเข้าประกวดมา 3 ตัวแล้วนะครับ 3 ตัวแรกด้วยนะครับ แล้วดู ฟอร์มนะครับขวา ไม่ขวา ฟอร์มการเล่นนะครับ แล้วก็การใช้เท้าที่ไม่ถนัดนะครับโอ้โหถือว่าอยู่ใน สูงเลยนะครับอยู่ในระดับ high นะครับถือว่าสูงมากนะครับเป็น passing นะครับก็เป็นการส่งนะครับร่างนี้เป็น box to box นะครับไม่ใช่ The Destroyer นะครับแล้วโตต่อมาครับเตโอเฮอร์นันเดสครับมาอีกแล้วว่ะ ร่างฟรีมิลานเพิ่งมีแจกไปนะครับร่างนี้มาเป็น POTW นะครับก็เป็น Fullback Finisher นะครับเป็นแบ็กสายตัดเข้าไปยิงด้านในนั่นเองนะครับสำหรับเตโอเฮอร์นันเดสนะครับตัวต่อมาครับทุกคนบูโน่กิมาไลครับโอ้โหพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกแล้วนะครับอาทิตย์นี้ เป็น orchestrator นะครับตัวคุมจังหวะในแดนกลางนะครับสำหรับบูโน่กิมาไลนี่ก็หายไปนานนะครับบูโน่กิมาไลผมรู้สึกว่าผมมีมั้งนะครับรู้สึกจะมีอยู่นะสำหรับกิมาไลนะครับตัวต่อมาครับบาสโตนี่ครับนี่ครับเซนเตอร์แบ็กจากอินเตอร์มิลานครับมาอีกแล้วนะครับตัวนี้ยังเป็น Extra Frontman เหมือนเดิมนะครับทุกคนแต่ว่าร่างที่แล้วผมเป็นบิวอัพมั้งที่ผมเปิดได้นะครับเป็นบิวอัพนะครับสำหรับบาสโตนี่นะน่าจะใช่นะครับ อันนี้เป็น ปีกขวาจากทีมอะไรไม่รู้นะแต่อยู่ลีกอิตาลีนะครับทุกคนปีกขวา อายุ 26 ปีนะครับ ช่างมันนะครับและนี่ครับ อังเดโอนาน่าครับทุกคนโอ้โห Attacking Goalkeeper ครับเหนียวจัดๆนะครับในแมตช์ที่เจอกับ แอสตันวิลล่านะครับเอาเบียดชนะไปได้2-1นะครับโอ้โหบอกเลยว่าแมตช์ ถ้าแมตช์นั้นนี่โอนาน่าไม่เซฟนี่หลายลูกนะ <laughs> ผมบอกเลยนะครับโดนหลายลูกนะครับแมนยูนะครับ ค่าพลังก็ การ catching น้อยไปหน่อยนะนะครับแต่ที่เหลือก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนะครับ low punt 80 93 นะ แล้วก็ที่เหลือนะครับเป็น ตัว4ดาวหมดเลยนะ3ตัวสุดท้ายนะครับก็ไม่ต้องสนใจแล้วกันนะครับ3ตัวแรกตัน100ขึ้นหมดเลยนะแล้วก็เอ้ยตัวไม่ใช่100ขึ้นดิฮาแลนด์100นะครับเป็นเบอร์ลิงแฮม101มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นโค้ดบูธนะครับแล้วก็ดีแคไลท์เป็น100นะครับโอ้โหผมบอกเลยว่า ได้ใครก็คุ้มนะครับแถบบนนะมาเดี๋ยวมาเปิดฟรีกันเลยละกันนะครับเดี๋ยวผมรับยังว่ายังไม่ได้รับนะเดี๋ยวรับก่อนนะครับไปเล่นฟรีนะครับทุกคนแจกฟรีคนละ1ครั้งนะครับไปเล่นได้เลยนะ เป็นอีเวนต์ รู้สึกจะเป็นอีเวนต์ทีมชาติไหมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับกดที่แมตช์นะแล้วก็อันล่างนะครับ แล้วก็มาเลือกอันที่2ครับนี่นะเป็นอีเวนต์ทีมชาตินะครับทีมชาติอาร์เจนตินาตรงนี้นะครับกดเล่นได้เลยนะผมเล่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับมา รับแล้วก็มาลุยกันเลยครับผมบอกเลยว่าแพ็คนี้ผมเปิดทั้งแพ็คอะนะครับเปิดได้คนละ4ครั้ง ฟรี1ครั้งนะครับแล้วก็เปิดใช้ทองอีก3ครั้งอีก300ทองนั่นเองนะครับ มา ไม่ลีลาแล้วครับเปิดกันที่ ของฟรีครั้งแรกเลยนะครับขอเป็นจูด ดีแคไลท์ ฮาแลนด์ไป3ตัวแรกไป <laughs> เฮ้ยโอนาน่าได้มาก็โอเคนะถ้าพูดถึงนะครับถ้าได้มานะแต่ว่าถ้าไม่มาก็ดีกว่านะครับประตูอีกแล้วนะมา เปิดฟรีครั้งแรกครับผมเปิดน้องแพ็คดีกว่าไปครับลุยเลย ของฟรีครั้งแรกครับไปที่ลีกอังกฤษอังกฤษกี่ตัววะ5ตัวได้มั้งเนี่ย3ตัวแรกกิมาไลท์แล้วก็โอนาน่า5ตัวดิทุกคนนะครับไปอังกฤษ พรีเมียร์ลีก <laughs> ของแท้ครับผมบอกเลย นี่นะครับ <laughs> โอ้ยขำว่ะ แซวหน่อยไม่ได้เลยนะไม่น่าไปพูดเลยแม่งถ้าได้ก็ดีนะครับแต่ว่าไม่ได้ก็ดีกว่าเรียบร้อยครับเปิดมาตัวแรกครับอังเดโอนาน่าครับ <laughs> ผมขอขำหน่อยแล้วแม่งประตูมาเลยนะครับโอ้โหดีแล้วเป็นโอนาน่ายังโอเคเลยยังรู้สึกแบบอย่างน้อยก็โอนาน่าวะอะไรเงี้ยนะครับ <laughs> ขำว่ะไปครับเปิด100ทองแรกครับทุกคนมา บัสโซนี่มีแล้วไป100ทองแรกครับทุกคน1 2 3ครับไปครับ จูดเบลจูดเบลจูดเบลหน่อยจูดเบลจูดเบลจูดเบลมีผู้มีไฟมาพร้อมแบบนี้ ขอเป็นจูดเบล จูดเบลอังกฤษ สเปนโอ้โหเรียบร้อยอิตาลีโอ้โห ตัวเยอะแยะเนาะ ลีกอิตาลีก็จบเลยแบบนี้ <laughs> สภาพโอ้โหเพื่อนโอนาน่าป่ะครับเนี่ย เป็นอะไรกับโอนาน่าครับเนี่ย <laughs> ฮาเล่นก็ไม่ได้นานแล้ววะ97ดีแคไลท์ก็อยากได้นะครับ บาโตนี่ก็มีแล้วไง คือต้องอีก2ตัวต้องไปอังกฤษอ่ะ โอ้อิตาลีเหลือกี่ตัวเนี่ยอิตาลีเหลือ1 2ออกไป1ตัวละ อิตาลี2ฝรั่งเศส1ตุรกี1สเปนโหสเปนมี2ตัวว่ะ ถ้าไปสเปนก็ต้องลุ้นจูดนะครับกับกองหน้าตัวสุดท้ายอีกนะ ไปครับ ร้อยทองที่2ครับทุกคน ต้องมาแล้วโอ้โหอันนี้ไม่มีอะไรเลย แบบไม่มี <laughs> พุไม่มีแต่บอลลูนอะ เสื้อขาวเปล่าโอ้โหเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ว่ะ โอเคโอเค อย่างน้อยจอมมันบูก็มานะครับ boost อยู่ที่100นะครับโอ้โหเอาแล้วไง เอาแล้วไงมี boost ไงฮาแลนด์มี boost ไง สวยงามครับทุกคน เป้าหมายหลักมาแล้วครับ1ตัวเหลืออีก100ทองสุดท้ายนะครับ เปิดได้อีก1ครั้ง ผมอยากได้จูดเบลวะ แม่งเอ้ย เขามาหลายรอบแล้วผมแม่งยังไม่ได้เขาสักทีเลยนะจูดเบลนะ มาหน่อยเพื่อน เบลลิงแฮม เบลลิงแฮม ต้องมาแล้ว มา1 2แล้ว3ครับ100ทองสุดท้ายครับทุกคนไปครับลุย ไม่มีอะไรอีกแล้วครับไม่มีอะไรแบบนี้นี่แหละ ครั้งที่แล้วฮาแลนด์ก็ไม่มีอะไรแบบนี้แล้วไปที่สเปน เบ บาโตนี่ เซ็งว่ะ แม่งเอ้ย เป็นบาโตนี่ว่ะ จูดเบลกับดีแคไลท์ไม่มาวะโอ้โหเซ็งเลย หาเล่นมาตัวเดียวเองเหรอ โอ้โห แม่งเอ้ยบาโตนี่ผมมีแล้วไง ก็ ตัวแรกนะครับ อังเดโอนาน่านะครับทุกคนตัวแรกที่เปิดของฟรีนะโอนาน่านะครับตัวต่อมาก็เป็น ปีกขวานะครับจากลีกอิตาลีนะตัวต่อมานะครับเป็นเออร์ลิงเบลฮาเลนนะครับโหมาให้ดีใจนะ แม่งเอ้ยฮาเลนอุตส่าห์มาแต่ก็โอเคนะครับยังมีฮาเลนแล้วก็ตัวสุดท้ายครับเป็นบราสโตนี่นะครับ เซนเตอร์แบ็กจากอินเตอร์มิลานนะครับเดี๋ยวขอลงทีมหน่อยนะ ขอจัดลงทีมหน่อยนะครับ เออร์ลิงเบลอะเออร์ลิงเบลอะ ไม่ได้เล่นนานมากนะฮาแลนด์นะครับผมไม่เล่นนานจัดแล้วนะ 101ว่ะทุกคน เทนฮากเป็น101นะ ผมนึกว่า100นะตอนแรกนะครับ101นะครับโอ้โห boost ด้วยนะ บาสโตนี่ผมมีแล้วนะครับเดี๋ยวบาสโตนี่อยู่นี้ปะอยู่ในทีมปะนี่ไง ผมมีแล้วนะครับบาสโตนี่ร่างนี้เป็นบิวอัพปะนะครับร่างนี้เป็นบิวอัพนะครับผมชอบเล่นบิวอัพมากกว่าเอ็กต้าฟอนแมนนะครับทุกคนนี่97ตัวใหม่ก็อยู่ที่97เหมือนกันนะครับนี่นะครับก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลย <laughs> แล้วผู้รักษาประตูสุดหล่อของเราครับนี่ครับอังเดโอนาน่าครับตันอยู่ที่96ครับเดี๋ยวขอดูค่าพลังด้านในหน่อยนะ ไม่อ๋อมันไม่มี boost นี่หว่าผมจะดูอะไรวะนะครับก็บวกแค่2นะครับไม่ได้มี boost อะไร เป็นไงทุกคนแพ็คนี้ครับสมหวังกันไหมครับก็สำหรับผมก็โอเคนะเปิดได้ฮาแลนด์ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับก็โอนาน่าก็ได้มาก็ยังดีนะครับ <laughs> ได้มาได้2ไม่อยากได้2นะครับก็ยังถือว่ากลางๆนะก็ไม่ถือว่าคุ้มอะไรนะครับสำหรับเปิดรอบนี้นะครับแต่ผมบอกเลยว่าแพ็คนี้อย่าพลาดนะครับทุกคนเปิดได้เปิดนะครับสำหรับแพ็ค POTW ในอาทิตย์นี้นะครับก็ไม่ครับได้ใครกันบ้างก็มาคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปกันหน่อยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับโอ้โหความแข็งแกร่ง 99 ฮาแลนด์ stamina บวกอีก 5 เป็น 80 นะครับทุกคน โอ้โหโหดเกิน jumping 78 บวกไป 5 นะครับ speed 90 speed ต้น9ไอ้83 นะครับ boost เยอะมากนะเนี่ยนะครับดูที่เป็นเขียวๆวงกลมด้านหลังนะครับ บวก speed นะครับแล้วก็ jumping ความแข็งแกร่ง balance นะครับ แล้วก็ stamina นะทุกคนโอ้โห balance ก็บวกไปเป็น 62อ่ะโอ้โหเยอะนะครับทุกคน เดี๋ยวต้องมารีวิวกันหน่อยนะครับสำหรับฮาแลนด์ร่างนี้นะ